สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kanya Gaming นะคะ วันนี้เรามาเล่นเกม Kingdom Reborn อีกเช่นเดิมนะคะ ใน อี พี ที่สองแล้วนะคะ อ่ะ ต่อไปเงินหมด ตอนนี้เงินเราหมด เราไม่สามารถทำอะไรได้เลย เร่งเวลาก่อน ขั้นแรกควรเร่งเวลา อ่ะ เอ้ยเอ้ย เฮ้ย เสียงอะไรอะ อ๋อ นี่โรงฆ่าสัตว์ ไม่ใช่โรงฆ่าสัตว์สิ โรงล่าสัตว์ โรงล่าสัตว์เขายิงธนูนะคะ ยิงธนูไปจับสัตว์ แล้วเราก็จะได้เนื้อกับหนังมา นี่หนัง หนังเนี่ยก็สามารถทำเป็นเสื้อผ้าได้นะคะ โอเค อันนี้คือฟาร์ม ฟาร์มองุ่นของเรา ใช่ไหม องุ่นใช่ไหมเธอ โอเค องุ่น นึกว่าเบอร์รี่ ท่าเรือประมง เงินยังได้อยู่ ยังพอได้ แต่ว่าไม้ ไม้ไม่มีแล้วอะ มาตัดให้หน่อยนะคะ มาตัดให้แม่หน่อยลูก ทำอะไรไม่ได้แล้ว นอกจากรอ ช่วงนี้ ว้าย หมีแพนด้า หมีแพนด้าหายากมากเลยนะเธอ เอาจริงแล้ว หมีแพนด้านี่หายากมาก อันหมีดำก็เช่นกัน จะมาช่วงแรกๆ แต่ว่าช่วงหลังๆนี้ไม่เห็นเลย เอาไปไว้ในสวนสัตว์นะนะ เดี๋ยวเรามาดูกันอะไรเนี่ย ปลดล็อกสำนักงานจัดหางาน สำนักงานจัดหางาน ทรัพยากร โอ้ ไม่ใช้ทรัพยากรสร้างให้เลยเนาะ อ่ะ สร้างตรง ตรง ตรงนี้ เว้นไว้สักนิดนึง เพื่อทางเดิน บอกว่าจะสร้างฟาร์มแกะใช่ไหม ยังไม่ได้สร้างเลย เพราะว่าพื้นที่ไม่พอนะคะ ถ้าจะสร้างตรงนี้ไม่ได้ เพราะว่าเราเอาไว้เก็บต้นผลไม้เรา เก็บต้นส้มเรา ที่เก็บของเต็มสาม เออ ยี่สิบเอ็ดทับยี่สิบเอ็ดละ สร้างที่ ที่เก็บของ สร้างตรงไหนดี แถวๆนี้อะ อ่ะ สร้างแถวๆนี้นิดนึง ตอนนี้ ดินเหนียวเรามีเท่าไหร่แล้ว ไม่ขึ้นแปลว่าน่าจะมีน้อยมาก ถ้าไม่ขึ้นนะนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าดินเหนียวมีเท่าไหร่ ผลผลิตต่อฤดูกาลสิบสองเอง ตอนนี้ไม่มีเนาะ ไม่น่าจะมีเลยแหละ ดินเหนียว คนไม่มีที่อาศัยก็เยอะด้วย ตอนนี้คนไม่มีบ้านประมาณสิบคนนะคะ มีอยู่สิบคนที่ไม่มีบ้าน มีบ้านแล้วยี่สิบคนนะคะ เราควรสร้างบ้านให้เขา แต่ว่าดินเหนียวเราก็ไม่มี หนังเรามีเยอะมาก เราขายหนังดีกว่า เพราะว่าแรกๆเรายังไม่สามารถที่จะผลิตเสื้อผ้าได้ เราควรขายหนังไปก่อนนะคะ ขายหนัง ขายหนังหนึ่งร้อยยี่สิบ ค่าธรรมเนียมหนึ่งร้อยสิบห้าแพงมาก หาเร่งความเร็วให้หน่อยนิดนึง รีบๆผลิตดินเหนียวให้หน่อยค่ะ โอเค ดินเหนียวมีสิบสอง ผลิตรายปีสามสิบหก มีเงินแล้วเจ็ดร้อยนะคะ อันนี้คือตรวจคนเข้าเมืองเนาะ อ่ะ มาติดดาวให้หน่อย มาทำให้หน่อยนะคะ เกณฑ์คนมาทำให้หน่อยค่ะ แรงงานไม่พอนะคะ ทั้งก่อสร้างมีอยู่สาม โอเค เขาก็ไปล่าสัตว์กันเนาะ หุย เนื้อเยอะอยู่นะ เนื้อเยอะอยู่ เนื้อเยอะอยู่ มาสร้างให้หน่อยได้ไหม เอ่อ สร้างหลุมดินเหนียวเพิ่มอีก ไม่พอ ต้องใช้เยอะจริงๆ หมุนไปหน่อยเผื่อสร้างสะพานไปทางนู้น โอเค ตัดต้นส้มทิ้งสักนิดนึง ใช้ไม้ เรามีไม้พออยู่ หินล่ะ หินมีพอนะคะ โอเคพอ รอไป อันนี้คือถ่านหินเนาะ ถ่านหิน โอเคไหม โอเคอยู่ โอเคอยู่ บริโภครายปีร้อยแปด ผลิตร้อยเจ็ดสิบสอง ตอนนี้คือปลายฤดูใบไม้ร่วง ฤดูใบไม้ร่วงเสร็จก็คงเป็นฤดูหนาวใช่ไหม ใช่ไหม น่าจะใช่ จะหนาวอีกแล้ว จะฤดูหนาวอีกแล้วแป๊บเดียวเอง ยังไม่ได้หายใจเลย อันนี้เร่งสปีดคูณสามแล้วนะคะ อ๋อ คูณสี่ไม่ใช่คูณสามนี่ อ่ะ เร่งรีบผลิตให้หน่อยจ้า อ้าว ฤดูหนาวเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค ถ้าเพิ่มคนขึ้นล่ะ บวกสองคนงานน่าจะทำให้เร็วขึ้นไหม เอาเงินไม่ทำอย่างอื่นก่อนดีกว่า เพราะว่าเรามีหลุมดินเหนียวเพิ่มอยู่ เดี๋ยวรอเพิ่มบ้านอีกสองหลังเนาะ เพราะว่าสำนักงานตรงนี้ตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยก็จะอพยพผู้คนที่อยากเข้าเมืองเรานะคะ จะขยายไปทางนี้ แล้วก็ไปตรงนี้ แล้วก็ไปตรงนั้น แล้วก็ไปตรงนู้น <laughs> โอเค จำนวนประชากรต้องได้สามสิบ โอ้ย ต้องให้ได้ห้าสิบคนเนาะ ซื้อขายหนึ่งหมื่น โอเค เราสามารถซื้อขายได้แล้วนี่ เราลืม ซื้อขายหนังดีกว่า หนังมีเยอะมาก ลบหนึ่งร้อยยี่สิบ อ่ะ ขายป้าย อ่ะ โอเค อัพป่าไม้ได้แล้วนะคะ นี่ก็คือการค้าระหว่างประเทศ อัพเป็นการค้าระหว่างประเทศก่อน แล้วก็มาอัพเป็นเครื่องมือพื้นฐานนะคะ เครื่องมือพื้นฐานเสร็จแล้วก็ค่อยมาอัพเป็นตรงนี้ดีไหม หรือว่าจะอัพเป็นเครื่องปั้นดินเผาดี เอาเครื่องปั้นดินเผาดีกว่า เนาะ โอเค โรงป่าไม้ ผู้คนยังอยู่ในเมืองอีกสามคน อ่ะ เอาโรงป่าไม้ไว้ตรงนี้ดีกว่า โอเค ปลูกต้นไม้ก่อน ปลูกต้นผลไม้ทุกต้นไม้ ต้นผลไม้ก่อน ปลูก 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 โอเค อุ๊ย เขาออกจากเมืองเราไปเพราะว่าเขาไม่มีบ้านอยู่อะ ทำบ้านให้เขาอีกดีไหม เพราะว่ามันไม่พอแล้วนะ ทำบ้านให้อีกสักหลัง อ่ะ ซื้อขายหนังต่อค่ะ ลบ ลบร้อยยี่สิบ โอเค อัพไปต่อ แล้วก็สร้างบ้านมาทางนี้นะคะ สร้างบ้านมาเลย เดี๋ยวบ้านไม่ถึงเนาะ อ่ะ เอา โอ้ย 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 สร้างผิด ลานเก็บของก็สูงสุดเลย คำถนนเนี่ยด้วยนิดนึง เดี๋ยวเดินมาช้า อ่ะ ลงเก็บผลไม้ อ่า อยากได้ลงป่าไม้อ่ะ เอ่อ อยู่เกษตรกรรมลงป่าไม้ ปลูกต้นก่อน ปลูกต้นผลไม้ก่อน โอเค เราก็เร่งสปีดไปนะคะ ตอนนี้อาหารของเรามีอยู่ เก้าร้อยยี่สิบเก้า อุ้ย ผลิตเกือบไม่พอนะเนี่ย สร้างฟาร์มดีกว่า ฟาร์มตรงนี้สร้างได้ไหมไม่ได้อะ สร้างไม่ได้ เราต้องสร้างกังหันน้ำ ตรงนี้อ่ะ สร้างดีไหมอ่ะ อัพก่อนดีไหม อัพก่อนเครื่องมือพื้นฐานดีไหม น่าจะพออยู่ เนาะ น่าจะทันอยู่แหละ คิดว่า อันนี้คือลงป่าไม้ยังทำไม่เสร็จเนาะ โอเค ซื้อขายหนังต่อ เพราะเราได้หนังเยอะมาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบหนึ่งร้อยยี่สิบ ตรงนี้สร้างฟาร์มได้ไหม ฟาร์มแกะ อุ้ยได้ใช่ไหม โอเคได้ สร้างฟาร์มแกะให้ด้วยค่ะ รีบๆหน่อย รีบๆหน่อย เดี๋ยวคนอพยพหนีหมด อ่ะ ตอนนี้มีคนต้องการที่อยู่อีกสี่คน บ้านไม่พอ โอเค เขากำลังเก็บองุ่นกัน อ่า ไม่ใช่เก็บสิ เขากำลังปลูกองุ่นนะคะ ยังไม่ถึงฤดูที่ต้องเก็บเกี่ยว โอเค อัปเกรดเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ๋อ เราสามารถเปิดตัวนี้ได้แล้วเนาะ เมล็ดข้าวสาลี เมล็ดกะหล่ำปี อย่าพึ่ง อย่าพึ่งดีกว่า เรามาอัพเป็นตัวนี้ น้ำก่อน อ๋อ สถานีการค้า ซื้อมา ดีไหม เอาขายทิ้งดีกว่า ซื้อท่าเรือพาณิชย์มาดีกว่า ขายได้เยอะกว่านะคะ ได้ไหมตรงนี้ อ่ะ โอเค สร้างใช้หินเก้าสิบ หินไม่พอ เขาเอาคนในหินฉันออกใช่ไหม คนในเหมืองหินฉันออก เอายังไม่ได้เอาออกนี่ ไม่พอจริงๆแหละ โอเค ขายหนังต่อค่ะ เพราะว่าหนังเราน่าจะได้เรื่อยๆ ถ้าเราทำฟาร์มตรงนี้นะคะ เราน่าจะได้เป็นขนแกะแทน เพราะว่ามันเป็นฟาร์มแกะเนาะ ฟาร์มแกะใช่ไหม ใช่ ได้ขนแกะมาแทนนะคะ ลบร้อยยี่สิบ อ่า ขายอันที่เราไม่ได้ใช้ก่อน อ๋อ ยาสมุนไพร ต้องปลูกสมุนไพรด้วยสักนิดนึง ขอปลูกตรง อ่ะ จำใจต้องปลูกอ่ะ สองคนไหม สองคน อ่ะ ปลูกสมุนไพรตรงนี้นะคะ โอเค อาหารน่าจะอยู่ได้อยู่ ในช่วง อาหารน่าจะอยู่ได้อยู่นะคะ ในช่วงฤดูหนาว แต่แบบเฉียดฉิวอยู่แบบเฉียดฉิวมากเลย เร่งมือให้หน่อยได้ไหม เร่งมือมาสร้างของพวกนี้ สิ่งของพวกนี้นะคะ อ่ะ อะไรเนี่ย เอส พี ไม่เพียงพอ โอเค หินฉันก็ไม่พอเธอ ฟาร์มแกะสร้างได้แล้ว อาคารนี้อยู่ไกลจากพื้นที่เก็บของมากเกินไป เดี๋ยวเขาก็มาสร้างตรงนี้นะ น่าจะพอดีอยู่นะคะ อ่า ฤดูหนาวมาเยือนแล้วจ้า อย่าเพิ่งหนาวกันนะเธอ ขอร้องอย่าเพิ่งหนาวกันนะ อ่ะ ลบห้าสิบสอง ลบให้หมดก่อน เราก็จะซื้อเป็นยานะคะ เอายามาสักห้าสิบ โอเค เหลือเงินอยู่เก้าร้อยนะคะ อัพตรงนี้ยังไม่ได้เนาะ ว่าจะอัพปิดทาง ว่าจะอัพปิดทางตรงนี้ไง พอไหมเนี่ย อันนี้ทาวน์ฮอลล์หนึ่งสองสาม อ้าว ไม่พอแน่เลยอะ ไม่น่าจะถึงอะ โอ้อยากได้ตรงนี้ <laughs> โอเค ไม่ถึงไม่เป็นไร อัพมาเป็นตรงนี้ก็ได้ ไม่เป็นไรเรา เอามาเป็นปลูกองุ่นดีกว่า ค่อยส่งออกไวน์องุ่นเอาเนาะ อืม ไม่มีอะไรเลยเหรอ <laughs> ยังไม่ได้อัพอะไรมากมายอะซื้อโรงเตี๊ยมมาดีกว่า ให้ประชาชนมีความสุขบ้าง โรงเตี๊ยมก็ใช้หินเนาะ ใช้หินกับใช้ดินเหนียวนะคะ รีบๆไม่หน่อยนะ ดินเหนียวก็ได้ โอเค หนังเรามีหกสิบสามแล้วขายต่อ ขายหนังต่อจ้า ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราต้องส่งออกหนังเนาะ ซื้ออะไรมาดี อ่า ซื้อเป็น อืม เครื่องมือหินดีกว่า เครื่องมือเหล็กแพงเกิน ซื้อเป็นเครื่องมือหินดีกว่านะคะ เพราะว่าเครื่องมือเหล็กเนี่ยแพงมากเลย ตั้งยี่สิบแปดต่อ ต่อหน่วยหนึ่ง เฮ้ย เสียงแปลกๆ เสียงดนตรีแบบนี้แปลกๆมากเลยอ่ะ กลัว อ่ะ ซื้อมาสักห้าสิบ ไม้หมด อ๋อ ไม้กับถ่านหมด ว่าแล้วทำไม น่ากลัว อัพไปสิคะ อัพอะไรเนี่ย อ๋อ เพิ่มผลผลิตเร็วขึ้น อัพก่อนค่อยไม่อ่านนะคะ อัพก่อนค่อยไม่อ่านนะเราเนาะ โอเค วิจัยเสร็จเรียบร้อยแล้ว กังหันน้ำของเรา ต่อไปอัพเป็นเครื่องมือพื้นฐานนะคะ กังหันน้ำฉัน ฉันจะเอาวางไว้ตรงนี้ดีกว่า ได้หรือไม่ อ๋อ ต้องเป็นฟาร์มแบบนี้เนาะ ต้องเป็นที่แบบนี้ลืม ลืมไป อพยพสามคน โอเค มาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน ค่อยต่อสายมาตรงนี้ อ้อมมาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวอัพตรงนี้ต่อไปดีกว่า จะมาสร้างเป็น เอ่อ ฟาร์ม เดี๋ยวสร้างเหมืองถ่านหินอีกสักเหมืองหนึ่ง ไม่พอจริงๆอะ หนังมีเท่าไหร่แล้ว ไม่พอเหมือนกันอ่ะ ไม่พอ ฉันจะขายอะไรทิ้งดี ตัดไม้ให้หน่อยได้ไหม มีคนงานบ้างไหม พอดีเลย ตัดไม้ให้หน่อยนะคะ โอ้ my ว้ายว้ายตัดผิดตัดผิด ต้นไม้ที่ไม่ออกผลสิ อ่ะ โอเค เครื่องปั๊มน้ำถึงไหนแล้ว อ๋อ ยังไม่มีคนมาทำ เพราะว่าแรงงานไม่พอ อันนี้แรงงานน่าจะเป็น เป็นแบบพวกยกของอะไรประมาณนี้ ช่างก่อสร้างก็น่าจะเป็นพวกที่มาทำบ้านสร้างนู่นสร้างนี่เนาะ อันนี้คือแรงงานนะคะ เขาจะมาเก็บพวกผลผลิตกันโอเค อาหารไม่พอแล้วค่ะ ตอนนี้ แต่เราก็สามารถซื้อได้อยู่นะ เรามีเงินอยู่นะคะ ตอนนี้เราก็จะไปแบบช้าๆนิดหน่อยนะคะ อุ้ยตรงนี้มีแร่เหล็กนี่ ดีเลย มีแร่เหล็ก เราจะได้ไม่ซื้อเหล็ก เราจะได้สร้างเหล็กขึ้นมาเอง ขุดแร่เหล็กแล้วก็มาตีเป็นเหล็กเนาะ หลอมเป็นเหล็ก หลังจากหลอมเหล็กเสร็จก็น่าจะไปทำเป็นเครื่องมือเหล็กแล้วก็คานเหล็กนะคะ ส่วนพวกคานเหล็กเนี่ยเขาจะเอาไว้ทำเกี่ยวกับ ประมาณกระแสไฟฟ้าอะไรประมาณนี้นะคะ ต้องสร้าง ต้องอัพเป็นคานเหล็กก่อนนะคะ ถึงสร้างกระแสไฟฟ้าได้ แต่ก็คงอีกนานนะคะ กว่าจะสร้างได้นะคะ เรามาดูกัน อันนี้ก็จะเป็นทหารนะคะ เกี่ยวกับทหารเอาไว้รบ รบกับเมืองอื่นๆเขา รบเอาพวกทรัพยากรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเราก็ไม่ใช่สายรบอะเนาะ เราเป็นสายสร้าง แล้วก็เป็นสายที่บริหารแบบนี้มากกว่า เรา เราไม่ค่อยชอบรบเท่าไหร่นะคะ แต่เราถ้าเรามีเงินเราก็จะสร้างกำลังทหารเอาไว้สักนิดนึง เผื่อ เอ ไอ เขาอยากรบกับเรา โอเค สร้างบ้านให้เขาสักนิดนึงนะคะ สร้างตรงนี้ดีกว่า เพราะอะไร เพราะว่าเขาจะได้ไม่เดินไกล แล้วก็มาสร้างอันนี้ลานเก็บของให้เขาด้วยนะคะ ถึงไม่ได้เดินไกล เพราะว่าเขาจะใช้ เอ่อ ที่เก็บของเยอะมากในการที่จะเอาหนัง ไม่ใช่สิ ในการที่จะเอาขนแกะนะคะ ไปวางไว้ตรงที่เก็บของ มีทั้งขนแกะ มีทั้งเนื้อสัตว์นะคะ ถ้าฟาร์มเต็มแล้วเขาถึงจะฆ่านะคะ ฆ่าสัตว์เมื่อเต็มความจุฟาร์ม ก็จะประมาณ สิบห้า ตัวใช่ไหม โอเค สิบห้า ตัวนะคะ ตอนนี้มี หก ตัว ถ้าซื้อก็จะมาแพง ดังนั้นเราควรเพาะพันธุ์ รออีกสักปีหนึ่งก็น่าจะเต็มคอกแล้วนะคะ ปีสองปีประมาณนี้น่าจะเต็มคอกแล้ว โอเค ฟาร์มหินของเรา ไม่ใช่ <laughs> ฟาร์มหิน เหมืองหินของเรา ก็กำลังจะสร้างแล้วนะ ก็เหลือหินอีกสาม สามก้อน เงินเราก็ยังโอเคอยู่ เดี๋ยวปรับความเร็วเป็นความเร็วสามนะคะ ยาเราพออยู่นะคะ บริโภค สี่สิบแปด ต่อปี ไม่สามารถผลิตได้เนาะ ผลิตได้แต่ตัวนี้สมุนไพร โอเค เรายังมีสมุนไพรอยู่ ตรงนี้สร้างให้ยัง โอ้ย หินหนึ่งร้อยนุ่น ใช้หินเยอะมาก โอเค ช่วงนี้เขาก็จะรีบๆสร้างให้เราซื้อขายเอาเป็นขายอะไรดี ขายหนังเช่นเดิมไม่แหละ ไม่ต้องคิดมากค่ะ ขายหนังไปก่อน ลบยี่สิบสาม แล้วก็ขายเป็นไม่ได้สีฤดูใบไม้ร่วงแล้ว ว่าจะขาย ที่แรกว่าจะขายเป็นอาหารนะคะ ไม่ได้แล้ว โอเค ได้ร้อยสิบห้าก็ยังดีนะคะอ่า วิจัยเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้น่าจะเป็นเครื่องมือหินเนาะ ผลผลิตของเตาถ่าน เตาเผาถ่านนี่ก็น่าจะเป็นเตาเผาถ่านที่ทำจากไม้เนาะ อย่าเพิ่งอัพดีกว่า ไปอัพเป็นเครื่องปั้นดินเผานะคะ ถ้าจะอัพเป็นที่หมักเบียร์ก็ยังไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่ได้มีข้าวสาลี ยังไม่ได้มีมันฝรั่งนะคะ แต่เรามีส้มแล้ว แต่ว่าส้มเราก็เอามาบริโภคซะมากกว่านะคะ เพราะว่าเบียร์สามารถทำเป็นเบียร์เห็ด เบียร์ส้ม เบียร์ฟักทอง เบียร์ เบียร์จากข้าวนะคะ ประมาณนี้ เท่าที่จำได้นะคะ โอเค ร้านเครื่องมือหิน สร้างตรงนี้ดีกว่า อ่า โอเคค่ะ สำหรับ อี พี นี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ อี พี หน้าจะมีอะไรเพิ่มเติมมาติดตามกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Kanya Gaming เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ